เดือดแน่นอนครับ คลิปนี้เดี๋ยวพาอัปเดตกันไม่ว่าจะเป็น Accord แบบนี้ Civic แบบนี้นะ Civic ผมมีทั้ง FC แล้วก็ FE นะครับ หรือจะเป็น New Altis แบบนี้นะครับ มีเป็น 10 เลยนะ ช่วงนี้ไมล์น้อยสุด 50,000 โลนะหรือสีขาวแบบนี้ปี 19.20 ผ่อน 8,100 เองคันนี้นะครับ 479,000 Civic ไมล์หลักหมื่นมี Altis ไมล์หลักหมื่นมีนะครับ มีเป็นร้อยคันเลยนะสำหรับ Civic Altis Camry รวมกันรวมถึง Corolla Cross ด้วย เดี๋ยวจะพาดูนะครับ รถเก๋งรุ่นยอดนิยมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Toyota หรือ Honda นะครับ คันไหนน่าสนใจเดี๋ยวผมพาดูที่บริษัทเพชรยนต์ และถ้าฟังจนถึงท้ายคลิปมีโปรเด็ดอยากรู้ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ โดยเฉพาะ Altis นะ รวมถึงรุ่นอื่นนะครับ ช่วงนี้มี Corolla Cross นะครับ แล้วก็พวก Camry เนี่ยทั้งตัว 2.0G นะ แล้วก็ตัว 2.5 Hybrid เข้ามาหลายคันเลยนะครับ ใครกำลังมองหารถ Hybrid นะครับ ตอนเนี้ยที่เพชรยนต์นะครับ Hybrid เรามีหลายรุ่นนะ ก็คือมีเนี่ย Camry นะครับ เป็นตัว Hybrid เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนี่ปี 19 ไมล์ประมาณแสนกว่าๆนะแสนต้นๆแสนกลางๆนะครับ เข้ามาหลายคันนะผมขออนุญาตเริ่มต้นที่คันนี้กันเลยนะเป็น Camry Hybrid เพิ่งเข้ามาใหม่นะ ราคายังไม่รู้เลยนะครับ เข้ามาใหม่แบบนี้คันนี้เป็น 2.5 ตัว Hybrid นะ Hybrid Premium นะครับมีซันรูฟนะตัวท็อปสุดปี 19 นะครับ Hybrid Premium แบบนี้นานๆมาทีนะครับ ใครสนใจรีบทักมา 065 951 3374 รถเพิ่งเข้า ทะเบียน 2312 ได้ทะเบียนนี้เลยกุญแจสำรองมีให้พี่ๆครบด้วยนะครับนี่นะครับช็อคเชิกยังอยู่ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะ ใครสนใจ Camry นะครับ สวยๆ แบบนี้นะ ตัวไฮบริดท็อปสุดนะครับ มีซันรูฟแบบนี้นะ มี Adaptive Cruise Control นะครับ สวยน่าใช้แบบนี้นะ รีบทักมา 065 951 3374 นะ ไปคันแรกกันแล้วนะครับ แล้วผมก็ยังมีนะครับสำหรับพวก Camry คันอื่นๆนะ รวมถึง Corolla Cross นะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปปิดท้ายที่ Altis นะครับ เดี๋ยวจะพาไปปิดท้ายที่ Altis ด้วยนะ 2.0 2.5 มีนะครับสำหรับตัวเนี่ยครับ ผมมีปี 19 อ่ะ 2.0G ราคาประมาณ 759 นะครับ ไมล์90,000 กับไมล์120,000สนใจทักมานะครับ 065 951 3374 นะ แล้วก็เดี๋ยวนี่เพิ่งเข้ามาเลยเพิ่งเข้ามาเลยเพิ่งเข้ามาสดๆเลยนะครับ CHR นะครับ SUV crossover ยอดนิยมอันดับต้นๆนะ คันนี้ CHR เพิ่งเข้ามาใหม่ รู้สึกว่าจะเป็นปี 19 นะ เดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดให้นะครับ ด้านบนนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่เลย CHR เป็นตัว High หรือ Mid ไม่รู้คันนี้ Mid อ่ะ ตัว Mid แต่ล้อไม่เหมือนเดิมนะเนี่ย แสดงว่ามันเป็นปี 19 ขึ้นไปนะครับ เป็นปี 19 ขึ้นไปได้ล้ออีกลายหนึ่งนะ รู้สึกคันนี้เป็นปี 19.20 รถเพิ่งเข้านะครับ 6072 เป็นตัว Mid ปี 19.20 นะครับ ไมล์แค่ 80,000 เอง นี่ไมล์80,000 นะสำหรับ Mid น่ะถ้าเป็นปี 19 อ่ะ มันจะได้ล้อลายแบบนี้นี่นะครับ ได้ล้อลายไม่เหมือนกับตัวปี 18 นะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ราคายังไม่รู้เลย เดี๋ยวผมขึ้นนะครับ ขึ้นจอให้อ่ะแล้วก็มาอีกคันเลยนะครับ คันนี้เป็นตัว Entry เริ่มต้นนะครับ CHR สีเทา สีเทาหายากนะ แล้ว CHR สีเทาไม่ค่อยเข้ามานะครับ คันนี้เป็นตัว Entry นะครับ เป็นตัวเริ่มต้น แต่ราคาดีมากเลย ราคาแค่ 699,000 คุณได้ CHR ไปใช้นะครับ กล้องถอยมีจอทัชสกรีนมี แต่คันนี้ถ้าเป็นตัวEntry อ่ะจะได้เป็นเบาะผ้านะครับ แต่ก็ได้เป็นเบาะเป็นทรง bucket seat นะ แต่ได้เป็นเบาะผ้านะครับ เบรกมือเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับ แอร์ปรับดิจิตอลออโต้ กล้องถอยจอทัชสกรีนมีให้ครบ 499 เองอะนะครับ 499 ก็จะผ่อนสัก 8,500ย้ำนะ ฟรีดาวน์ผ่อน 8,400 8,500 ประมาณเนี้ยนะครับ คุณได้ CHR ปี 18 ไปใช้งานต่อได้เลยนะ สวยน่าใช้นะครับ แล้วก็มาดูคันนี้นะครับตะกี้จะพาไปดูคันนี้เนาะสำหรับ Corolla Cross นะครับ 1.8 Hybrid Premium Safety นะครับ คันนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลย ป้ายแดงออกมา1.2 ล้านกว่านะครับ ได้ kick sensor แล้วนะครับ มีกล้องถอย มีจอทัชสกรีน กล้อง 360 องศา สังเกตถ้าตัวท็อปนะครับเขาจะมีเป็น rack แบบนี้ดำๆนะมีชุดแต่ง rack ดำๆนะ ตรงนี้เป็นโครเมียมนะ จะเป็นตัวท็อปนะครับ แล้วก็จะมีเป็น blind spot ด้านข้างนะครับ เวลาใครจะมาแซงเนาะ ก็มีส้มๆขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ภายในสวยน่าใช้มาก เบาะสวยน่าใช้นะครับ เบาะปรับไฟฟ้าแล้ว เบรกมือไฟฟ้านะครับAdaptive Cruise Control มีเรือนไมล์เป็นดิจิตอลแอร์แยกซ้ายขวา จอนะครับ มีจอกล้องถอยจอทัชสกรีนนะ แล้วก็มีในส่วนของกล้อง 360 องศา เบาะหลังพับได้แบบ 40 60 นะครับ 40 60 คืออะไรนี่ อันนี้คือ 60 นะ ฝั่งนี้ 60%ฝั่งนั้น 40%แอร์หลังมีแล้ว ท็อปสุดของรุ่นคันนี้ 810,000 บาท ย้ำ 810,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนสัก 13,000 กว่าๆนะ ย้ำนะ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 13,000 กว่าๆคุณได้คอสแบบนี้ ไปใช้งานต่อคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนมา เดี๋ยวพาไปดูคันอื่นอ่ะคันนี้เตรียมปล่อยนะครับสำหรับ <coughs> Altis 1.8 Hybrid Entry นะ เป็น Hybrid ตัวเริ่มต้นนะครับ คันนี้ไมล์70,000นะ ลูกค้าซื้อสดนะ รอรับนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะวันนี้ครับจะมีเข้ามาเป็นรุ่นที่มันสูงกว่านี้ก็คือ 1.8 Hybrid Mid นะ รุ่นเนี้ยก็จะมีเป็นกล้องถอยจอทัชสกรีนแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เข้ามานะครับ เดี๋ยวอัปเดตกันนะผ่านทางช่องผมนะครับ เอ้า มาดู Camry ไมล์น้อยๆไหม Camry ปี 16 ไมล์70,000 71,000นะ คันนี้ 550,000 บาทนะครับ สวยน่าใช้แบบนี้ผ่อน 8,000 กว่าบาท ผ่อน 9,000 กว่าบาท สนใจทักไลน์ ID PEK 152 อันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ สวยน่าใช้เหมือนกัน แต่ราคาขยับขึ้นมาเพราะไมล์น้อยแล้วก็ปีใหม่สำหรับ Corolla Cross นะครับตะกี้เราดูสีขาว Hybrid Premium Safety ใช่ไหมคันนี้ก็ Hybrid Premium Safety เหมือนกัน ท็อปสุดเหมือนกัน แต่ได้ปี 22 จด 23 เลขไมล์เพียงแค่ 25,000 กิโลนะครับ ไมล์น้อยได้ปีใหม่ราคาอยู่ที่ 879,000 879 ผ่อนประมาณ 15,000ย้ำผ่อนประมาณ 15,000 นิดๆอะไรแบบเนี้ยนะครับ คุณได้คอสนะครับท็อปสุด และได้ปีโคตรใหม่เลยนะ ปี 22 จด 23 สวยพร้อมใช้แบบนี้ไม่อยากให้พลาดกันนะ สนใจคันนี้โทรหาผมเลย 0659513374 Line ID PEK 152 ภายในสวยเหมือนใหม่นะครับ ไมล์แค่ 5นะแล้วคุณได้ตัวท็อปนะครับปี 22 จด 23 22 จด 23 ไม่ได้ลากจดนะ แต่เขาผลิตปลายปีนะครับรถผลิตพวกปลายปีประมาณเดือน 10 11 12 เนาะกว่าจะถอดป้ายแดงกว่าจะจดทะเบียนก็ประมาณนี้นะครับ ต้นปีท็อปสุดของรุ่นสวยน่าใช้แบบนี้นะครับ ทักมาเลยนะ ID Line PEK 152 หรือโทร 0659513374 มาฝั่งแค่นี้นะครับ ยังสวยขนาดนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันปะเดี๋ยวผมนะครับพาไปรับชมนะโซนด้านหน้านะครับสำหรับ Altis นะ 1.6 รุ่น G อะไรแบบนี้ มีให้พี่เลือกชมเลือกใช้นะครับ เยอะที่สุดในย่านนี้มาเดี๋ยวก่อนไปดูข้างหน้านะ พามาดูคันนี้ก่อน CHR นะครับ CHR ปี 18 1.8 รุ่นมิดนะครับ สวยน่าใช้แบบเนี้ยผมมีหลายคัน ไมล์มีเริ่มต้นตั้งแต่ 80,000 อ่ะจนถึงประมาณสัก130,000นะครับ ราคาก็เริ่มต้นประมาณสัก 519 นะจนถึง 539 นะฟรีดาวก็จะผ่อนประมาณสัก 8,700 ถึง 9,100 นะครับ CHR 1.8 มิดมีหลายคันนะครับ สนใจก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ 065 951 3374 นะก่อนอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันก่อนมาคันนี้ 539 เพราะไมล์มันน้อยนะไมล์ประมาณ 90,000 คันนี้ไมล์ 90,000 นะครับ สวยน่าใช้นะครับสำหรับตัวมิด ท็อปสุดของเบนซินนะครับเบาะ bucket seat กล้องถอยจอ touch screen แอร์ปรับดิจิตอลออโต้แล้วนะครับ แล้วก็เป็นทรงคูเป้เท่ๆแบบนี้ เบาะหลังพับได้ 40-60 texture ตรงนี้สวยงามน่าใช้นะครับอยากได้ CHR สักคันเดี๋ยวผมคัดให้ผมเลือกให้นะครับ สนใจก็สามารถติดต่อกันได้นะป่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับ Altis คันที่สวยคันที่ประหยัดคันที่คุ้มคันที่น่าใช้ ถ้าเป็นโฉม new แบบนี้นะ ผมมีราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ ประมาณ 479,000 นะครับ แล้วก็ไมล์น้อยสุดก็ประมาณ 50,000 นะ ปี 20 ภายในจะเป็นสีดำไมล์ 50,000 ผมมีไมล์ 57,000 ราคาจะอยู่ที่ 519,000 นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นปี 19 ไมล์น้อยสุดผมจะมีไมล์ประมาณ 63,000 นะครับ 489,000 แต่ถ้าคุณจะเอาไมล์สักแสนหนึ่งแสนหนึ่งเนี่ยนะราคาอยู่ที่ 479,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 8,100 เองนะครับปะเดี๋ยวเราไปดูนะครับ Altis ด้านหน้ากันมาครับมารับชมกันต่อมารับชมโซนด้านหน้านะ มีทั้ง Camry นะครับแล้วก็ Civic รวมถึง Altis นะไม่ว่าจะเป็นโฉม new นะครับหรือจะเป็นโฉมปี 18 นะครับมีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้เยอะที่สุด ถ้าเป็นปี 18 นะครับผมมีราคาต่ำสุดก็ประมาณ 300,000 นะโฉมแบบเนี้ยนะครับปี 18 เนี่ยจะอยู่ที่ 389,000 ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณสัก 6,600 เองนะครับ ไมล์ประมาณแสนกว่าแสนต้นๆนะไมล์130,000คันนี้เลย ทะเบียน 4557เดี๋ยวผมพาดูนะคันนี้นะครับ ทะเบียน 4557 นี่ให้ดูคันนี้เลย ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 6,600 ย้ำฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 6,600 นะคันนี้นี่ภายในสวยสะอาดสะอ้านเหมือนใหม่เลยนะครับ คันนี้เลขไมล์แค่ 135,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 6,600 นะ 389,000 สวยน่าใช้นะครับ เป็นรถหน่วยงานมือเดียวปลอดศูนย์นะ ทะเบียน 4557 4557 ใครสนใจคันนี้นะครับ ทักไลน์หาผม 0659513374 Line ID PEK152 ถ้าเป็นปี 19 นะครับ ไมล์ประมาณ140,000ก็จะอยู่ที่ 401,000 อ่ะ401,000ก็ผ่อนประมาณ 7,000 นะสำหรับปี 19 นะ แล้วก็สีบรอนซ์แบบเนี้ยถ้าเป็นปี 19 แต่ไมล์ประมาณแสนแสนหนึ่งอ่ะไม่ใช่140,000นะไมล์101,000นะจะอยู่ที่ 419 สีดำมีสีขาวมีนะครับ สนใจนะไม่ว่าจะสีไหนคันไหนนะ สามารถทักไลน์หาผมได้เลย 0659513374 ครับป้าเดี๋ยวเราไปดูคันอื่นกันต่อครับเดี๋ยวผมพารับชมแคมรี่กันต่อ เริ่มต้นที่คันนี้นะแคมรี่นะเป็นตัว 2.0 รุ่น G นะครับ ปี 2016 ทะเบียน 525 ราคาประหยัดนะ 499,000 ได้เป็นปี 16 นะครับ ได้เป็นสีออกน้ำเงินนะ เป็นสีเขาเรียกแต่ว่าถ้าเป็นในเล่มอ่ะมันเป็นสีเทานะครับ แต่มันก็จะดูออกอมฟ้าน้ำเงินน้ำเงินหน่อยๆ ภายในสวยสะอาดสะอ้านนะครับ รถสวยน่าใช้แบบนี้นะ ผมบอกเลย 499,000 ผ่อนประมาณ 8,000 กว่าบาทเองนะ มีแอร์หลังหรูหราระดับผู้บริหารนะครับ สวยน่าใช้แบบนี้สนใจรีบทักไลน์นะ 0659513374 มาดูฝั่งนี้กันต่อนะ คันนี้ New Camry ทะเบียน 2600 2.0 รุ่น G คันเนี่ยเป็นปี 19 นะครับ ราคาอยู่ที่ 729,000 นะ New Camry นะครับหรูหราระดับผู้บริหารนะป้ายแดงออกมา1ล้าน1,440,000 บาทนะครับ มีแอร์หลังให้ครบๆนะครับ สวยน่าใช้แบบนี้เลย ใครสนใจติดต่อเลย 0659513374 ภายในสวยสะอาดสะอ้านนะครับ คอนโซลสีดำกล้องถอยมี จอ touch screen มีนะครับ ทะเบียนก็สวยจำง่าย 729,000 ถูกกว่าป้ายแดงแล้ว 50%ได้เป็นปี 19 นะ 2600 แบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสีขาวนะ สีขาวจะเป็นแนะนำเป็นคันนี้นะ เลขไมล์ประมาณ140,000นะครับ 759,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 13,000อ่ะนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อน 13,000 ปี 19 เหมือนกัน ไมล์ประมาณ140,000ได้เป็นสีขาวมุกนะครับ สีพิเศษ ออกป้ายแดงราคาบวกนะประมาณ 12,000นี่ภายในสวยสวยน่าใช้มีแอร์หลังแล้วนะแล้วก็มีที่วางแขนพับให้ลงมาแล้วนะครับ ด้านหน้านะคอนโซลสีดำสนิทนะครับ สวยพร้อมใช้แบบนี้เลยนะกล้องถอยจอ touch screen มีครบนะสำหรับ New Camry โฉมนี้นะใครสนใจนะทักไลน์หาผมนะ 065 951 3374 Line ID PEK 152 ได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมี Accord ให้ดูกัน นี่นี่ให้ดูคันนี้นะครับ Accord ปี 18 นะ 2.4 รุ่น G ด้วยนะครับเป็น Accord 2.4 รุ่น G คันนี้ 659,000 เองนะครับไมล์ก็ไม่เยอะนะ ไมล์เป็นแค่ 100,000 กับอีก 5,000 ย้ำไมล์100,000 กับอีก 5,000 นะครับ รถสวยน่าใช้แบบนี้ Accord เพชรยนต์ก็มีครับ อ่ะแล้วก็ดูคันต่อไปนี่ครับ 7773 ตอง 7 แล้วก็ 3 นะครับ ไมล์70,000 โล 599,000 เป็น 1.8 EL นะ ท็อปสุดของเครื่อง 1,800 นะ ในยุคสมัยนั้นเป็นปี 19 ครับ ไมล์70,000 599,000 คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 10,000 บาทจบนะครับฟรีดาวน์ผ่อน 10,000 นะครับสำหรับตัว Civic แบบนี้นะใครสนใจนะสีขาวมีคันนี้นะไมล์ประมาณไมล์หลักหมื่นอ่ะไมล์ 90,000 ไมล์ 91,000 นะปี 20 นะครับ 599 เหมือนกัน แต่จะได้เป็นตัว E นะครับคันข้างๆตะกี้จะเป็น EL อ่ะแล้วเดี๋ยวมาดูนะครับ New Altis นะครับแบบนี้โฉมแบบนี้ที่ผมบอกไป ราคาเริ่มต้นนะครับจะอยู่ที่700,000 479,000 คือคันนี้เลย ทะเบียน 3843 นะ ใช่ไหมเดี๋ยวเช็คก่อนใช่ 3843 คันนี้นะครับ 479,000 เป็นปี 19.20 เลขไมล์150,000เป็นปี 19.20 นะครับ ช่วงล่าง Double Wishbone นะสวยน่าใช้นะ ใครสนใจ New Altis นะ ผมแนะนำคุณมาชมเนี่ยนะครับ ครบจบแน่นอนนะผมมีสีบรอนซ์มีสีขาวนะ ราคาเริ่มต้น 479 สีดำก็มี 479 เหมือนกันนะครับภายในได้เป็นเบาะ bucket seat แล้วนะครับ โครงสร้าง TNGA โคมไฟโปรเจคเตอร์ เชื่อมต่อบลูทูธอะไรต่างๆ ได้ครบนะ ใบประวัติศูนย์อยู่ครบๆแบบนี้นะครับเบาะ bucket seat แอร์หลังมีแล้วนะสำหรับ Altis โฉมนี้มีแอร์หลังแล้วด้วยนะครับรองรับคาร์ซีทเด็กข้างหลังแล้วนะสีบรอนซ์ก็มีนะราคาเท่ากันนะครับ แล้วไมล์น้อยสุดที่บอกไปมีไมล์50,000 สีบรอนซ์นี่แหละไมล์50,000 ปี 20 และสีบรอนซ์นี่แหละนะครับปี 19 ไมล์ประมาณ 60,000 นะครับผ่อนเริ่มต้นก็ประมาณสัก 8,100 นะ ใครสนใจนะครับ Altis โฉมนี้ทักไลน์มาเลย 065 951 3374 รวมถึงถ้าเป็นตัวที่เรียกว่า CNG นะมาดู Altis CNG ไหม ผมมี Altis CNG อยู่ 1 คันนะครับเผื่อพี่ๆสนใจกันนะ ทะเบียน 1004 หรือเปล่านะ1007 นี่คันนี้นะครับเป็น 1.6 รุ่น E CNG เดิมแท้โรงงานนะครับคันนี้เลย ป้ายแดงออกมาเนี่ย 929,000 นะ ไมล์แค่ 101,000 นะครับ สวยน่าใช้เป็น 1.6 รุ่น E CNG เดิมแท้โรงงานปี 18 ป้ายแดงออกมา 900,000 กว่า ตอนนี้นะครับ 399,000 ฟรีดาวน์เอาไปเลยผ่อน 6,800 จบ ย้ำฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 6,800 บาทจบนะ ใครสนใจ Altis นะครับที่เป็น CNG เดิมแท้โรงงานนะมาคันนี้นะครับ ครบจบนะครับเป็น 2 ระบบประหยัดน้ำมันได้ นี่นะครับ เรามีครบนะทั้งเป็น CNG นะครับ แล้วก็ไฮบริดนะไฮบริดเนี่ยผมมีคอร์ส3คัน 4 คันนะคอร์สเพิ่งเข้ามาใหม่คอร์สมี 4 คันนะตัวไฮบริดนะครับ แล้วก็ แคมรี่นะครับมีไฮบริดอีก 3 คัน และ Altis มีไฮบริดอยู่ 2 คันนะตอนนี้นะครับ รถไฮบริดเริ่มเอามาทำตลาดที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ รวมถึงเดี๋ยวเราจะหาพวก CHR ต่างๆนะครับเข้ามาด้วย ใครสนใจนะครับ รถมือ 2 ต้องเพชรยนต์เท่านั้นนะครับ ทักไลน์หาผมได้เลย 065 951 3374 Altis Camry Accord Civic นะครับ มีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้เยอะที่สุดในย่านนี้แล้วนะครับ แล้วช่วงนี้มีครบทุกสีด้วย และใครนะครับฟังถึง นาทีที่น่าจะ 15 แล้วหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมนะฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้ทุกคันที่พี่ๆดูในคลิปนี้มาแล้วทักมาหาผมนะ Line ID PEK152 ติดต่อหาผมได้โดยตรงไม่ต้องผ่านแอดมินนะครับเป็กนะเป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่บริษัทเพชรยนต์ผมให้ฟรีประกันเครื่องเกียร์ทุกคัน ถ้าคุณทักมาจากคลิปนี้นะ ผมฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้ทุกคัน 1 ปี ย้ำ1ปีนี่ไม่ได้ซ่อมอู่นะผมให้ประกันเครื่องเกียร์1ปีซ่อมที่ศูนย์โตโยต้าหรือศูนย์ Honda ก็คือยี่ห้อไหนไปศูนย์นั้นนะครับ1ปีเต็มนะครับประกันเครื่องเกียร์นะครับ1ปีเต็มนะครับ1ปีหรือ 20,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนให้เฉพาะลูกค้าที่รับชมคลิปนี้เท่านั้นนะครับปะถูกใจกันไหมนะถ้าถูกใจทักไลน์มานะครับ ID PEK152 หรือโทร 065-951-3374 ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดนะครับการอัปเดตรถสวยๆแบบนี้วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ